ขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel นะครับผมในคลิป
ครับผม
talk วันนี้ครับผมเราก็จะกลับมาคุยกัน spoil ของในอนาคตอีกแล้ว
ใช่วันนี้
เนื่องจากว่า CP มันออกเร็วอยู่แล้ว เราเลยต้องรีบทำเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันน้องๆดูนะครับ
นั่นแหละ ครับผม
โอเค วันนี้เราก็มาพูดถึงจริงๆมันเป็น BT 17 เลยแหละ
พี่ก็ลงแบบ
ใช่
ทั้งหมดเลย
มาราธอนไปเลย 10คลิปภายในวันเดียว
นะครับ ก็เรียกได้ว่า BT 17 นี่เป็นปลายภาคของ
ของ Legion แล้ว
Legion ละ เร็วชิบหาย
ไม่ยังมี movie อีก
จริงๆ ถ้าไม่นับ movie อ่ะ ถ้านับจริงๆ อันนี้คือบล็อกสุดท้าย แต่ว่าถ้านับจริงภาพปลายภาค
ครับ
Legion จริงๆ มันจะเป็นอีกชุดหนึ่งเรียกว่า MBT
ครับ
Movie Booster
ใช่ ก็จะมีเมสไซอา
ใช่ เป็นชื่อภาคนี้
สไตล์
Neon Messiah
ครับผม
โอเค อ่ะ มาทีนี้เรามาคุยกันวันนี้ดีกว่า ถึง BT 17 นะครับผม
ใช่
BT 17 มีทั้งหมดกี่ clan ครับน้องซัน
8 clan ครับ
ก็ประกอบไปด้วย
อาคอฟอสครับ โกพาลาดินแกนบู
นะคางเอโร่ลิงจ็อกเกอร์
คางเงโร่ลิงโจ๊กเกอร์ นารุคามิ
รอยัลพาลาดินทาจิคาเซะ
ไลออนพาลาดิน ใช่
โอเคนะครับผม เราจะทำเป็น2 part นะ
ใช่ครับ
เนื่องจากคุยวันเดียวคงคุยไม่จบ
มันเยอะ
มันเยอะไป โอเค มา ก็เริ่มเราเรียงตามตัวอักษรเนาะ
ครับผม
ก็ขอเป็นเริ่มที่นี่เลยครับ Aqua Force นะครับผม
ครับผม
Aqua Force ในรอบนี้ก็จะเป็นสาย
บูสตอมก็คือคลื่นสีคราม
พายุสีขาวสักอย่าง
คลื่นพายุสีคราม
ก็คือบล็อกอันเดียวกับชุด 15 นั่นแหละ เป็นของ sub ชุด
ใช่
15 นะครับผม มาไม่รอช้ากันเลยมาที่ตัวแรกเริ่มกันเลยไม่มี trigger นะ Aqua Force โอเค
ใช่ครับ
Forerunner ครับผม แล้วก็ skill นำ unit นี้เข้าสู่ soul นะครับผม
ครับ
และได้รับเทคนะครับ ถ้า
ให้ได้รับ text ให้ vanguard
ใช่ได้เทคให้ Vanguard
skill ก็คือ counter blast 1เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard และถ้าอยู่ในสภาพ Legion
โจมตีถ้าอยู่ในทัพเจียน เป็นครั้งที่ 4 สามารถจ่ายค่าคอร์สก็จั่วการ์ด1แล้วก็เลือก
ใช่
retire rear guard 2ข้าม1ใบแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ก็คือตีฮิตยิงหนึ่งแล้วก็เราได้จั่วเองอีกหนึ่ง
ใช่ก็คือ counter blast 1อ่ะแหละเป็น
ประมาณ นี้
auto
ใช่ครับ ต่อมา
PG ครับผมติดชื่อ
ครับผม
Blue Storm
ครับเป็น PG
แล้วก็ reprint ให้นะ
ใช่
ชุดนี้ต่อมาผม Blue Storm
อิเล็กตรานั่นเองอ่าฮะ ต่อมา
โซเดอร์
Blue Storm Soldier Tempest Border
ก็เป็น
ครับ
เกรด1 ที่มีความสามารถ auto
ใช่เป็นเกรดหนึ่งยืน 7,000
นะครับ
auto ก็คือว่าเมื่อจบการต่อสู้และที่ unit นี้ boost ให้
boost
vanguard ที่อยู่ในสภาพ Legion
อ่ะฮะไม่ boost ถ้า Vanguard อยู่ในสภาพ
สามารถเลือก rear guard อ๋อ
Legion
อ่าฮะ
ก็เลือก rear guard 2ตัว
อ่า สองใบสลับตำแหน่ง
มา exchange กันนะครับผม
ครับผม
ก็เรียกว่ากระโดดข้ามคล้ายๆตัว
ก็ตัวสลับตีแหละทั้งหลายแหละ
ดาบ ตัวคล้ายๆตัวสลับตี แต่ว่าไอตัวนี้มันบอกแค่ว่ามีกฎขึ้นมาว่า van ต้อง Legion
ครับผม
นะครับ โอเค ตัวต่อมาครับผมเป็น
ครับมาโคชาร์กโซเจอร์นะครับบูส ตอมฟรีส
Blue Storm อ่ะในบล็อก 17 จะมี skill หนึ่งโผล่ขึ้นมาครับ
ครับ
ที่เรียกได้ว่าเป็น skill
ปลด limit break
รูปแบบใหม่ใช่คือปลด limit break คือถ้ามีตัวมันอยู่ในสนาม ไม่ว่าจะ จะยังไงก็ตามถ้าตัวมันอยู่ในสนาม จะใช้ break ride หรือจะใช้skill limit break อะไรใช้ได้หมดเลยนะครับ
ใช่
เป็น skill con นั่นเอง
แล้วเกี่ยว Ultimate Break ไหม
ultimate break ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมันคือมันบอกว่ามันปลด limit break 4โอ
limit break 4
เฉพาะ
เค
limit break 5 ไม่นับ
แค่สี่เท่านั้นเนาะ
ใช่ครับเฉพาะ 4
ultimate break มันจะออกมาตอนภาค G เป็น K
อ่าฮะ
เป็นตัว K มันถ้าจะไม่ผิด โอเค มาถึงตัวต่อมานะครับผม
ครับผม
โมโลโมโล
โมล่าโมล่า
โมโลโมโล
ปลาพระอาทิตย์
โมโลโมโล
ปลาพระอาทิตย์
ปาดิโอ้
กูนี่นึกว่าเขาจะไล่เวทแบบเซเลอร์มูนซะแล้ว
โมล่าโมล่า <laughs>
โอเค boost van แหละถ้า van อยู่ภาพเจียนบวก10,000
ครับก็บูธลีเจียน ใช่
ตัวต่อมาครับผมบูสตอม
มารีนเจเนรัลเรนิส
เจเนอรัลเบะ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ผู้การผู้การคุณผู้การ
โอเคเมื่อ unit นี้โจมตีครั้งที่3นะและโจมตีฮิตก็จั่วการ์ดนะครับผม
ครับผม ใช่แค่นั้นเอง
โจมตีครั้งที่ 3เลยเนาะมันบอกว่า third
third ครับ third ตีครั้งที่สามและฮิต
คือมันไม่ได้บอกมากกว่าหรืออะไรไหม
จวดหนึ่ง ใช่ใช่
เอ้ยมากกว่านี่
ถ้าสามหรือมากกว่า
มากกว่าโอเคก็
เออ
เรียกไงว่า ตีครั้งที่3ฮิตจั่ว
ใช่ครับประมาณนั้นแหละ
ง่ายดิ
ต่อไป
เป็นตัวนี้เป็นขาเจียนละทีนี้
บูสตอมมารีนเจเนรัลสตาร์เลส
ครับผมก็มีความสามารถคือใน auto ในช่อง rear guard นะผมเมื่อ unit นี้โจมตีใส่
ครับ
vanguard นะครับผมถ้า vanguard อยู่ในภาพ Legion และเป็นการโจมตีครั้งที่ 1นะครับผม
ครั้งที่หนึ่งพลังบวก3,000
ใช่แล้วก็
จนจบการต่อสู้
unit นี้ก็เลือกแบบเลือก1ตัวในช่อง rear guard ในคอลัมน์เดียวกันสลับตำแหน่งอารมณ์เหมือนบาซิน
สลับตำแหน่ง ครับ
ใช่ครับที่ตีครั้งแรกบวก 2,000 ใช่
ตีเสร็จแล้วก็สับตำแหน่ง ประมาณนั้น
นะครับผมตัวต่อมาเป็นเกรด3แล้วคือชุดนี้มันน้อยเนาะ
ครับผม ครับ
ไม่กี่ใบเอง
ใช่บูสตอมมารีนเจเนรัลสฮาเลส
ก็ คู่ก็น่าชื่อดูจากชื่อแล้วก็คู่กับไอตัว
เลนิสนั่นแหละ
เมื่อกี้แหละนะครับก็มี skill ล่างก่อนนะครับผม counter blast 1
ไม่ใช่ไม่ใช่คู่กับไอตัวไอ้นี่ตีครั้งที่สามจั่ว
ใช่ตัวคู่
คู่รองคู่รอง
โอเคก็ skill active ก่อนนะครับในช่อง
ครับ
vanguard counter blast 1 unit นี้บวก 2,000
อืม
นะครับแล้วก็มัน
skill auto ต่อมานะครับ
ตอน Legion แล้วจะมี skill เกิดขึ้นมาก็คือในช่อง
อ่า ใช่
vanguard counter blast 1เมื่อ unit นี้ได้เช็คนะครับเจอชื่อเหมือนตัวเองนะครับผม
แวน
เหมือนกันในช่อง van นั่นแหละนะ
ในช่องแวน ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวมันหรือคู่ mate ก็ตาม
ใช่
ถ้าเช็คเจอ
ก็
สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย
ฮะ
counter blast หนึ่งเลือก stand rear guard สองตัว แล้วก็บวก5,000
ใช่ก็ skill จะเรียกนาวาเกเซอร์
นาวาเกส
ก็ไม่ผิด นะ
ประมาณนี้
อารมณ์คล้ายๆลัมบอสเหมือนกันเนาะอนาคต
อ่ะฮะ เก่งเก่ง
เก่งอยู่
อ่ะต่อมา
โอเคมาถึงบูสตอมเวฟดากอนเตต้าเบิร์ดดากอนจากดากอนอะไรนักหนาวะ
ครับเตต้าเบิร์ด ครับผม ติดชื่องานติดชื่อ
โอ้
บูสตอมกับเวฟดากอนไม่ใช่
ไม่ใช่มีชื่อเดียวโอเคก็ เป็นคู่เจนกับ General อะไรนะ
ครับสตาร์เลสนั่นแหละ
สตาร์เรสนะครับผมเอาเทคล่างก่อน auto vanguard เมื่อ unit นี้ในช่องคอลัมน์มันอะถ้ามีตัวอื่นอยู่ด้วยบวก
ครับ ครับ ครับ
3,000
อ่ะฮะแค่นั้นแหละ
โอเคแค่นั้นแหละแล้วก็มี skill ง่ายๆง่ายโคตรเสีย มันจะพูดว่าไงดี
Counter Blast 1เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard และอยู่ในสภาพ Legion
ถ้าเป็นครั้งที่การโจมตีครั้งที่
ครับ
4สามารถจ่ายค่า cost ครับจ่ายค่า cost บวก 5,000 บวก1 cri จนจบการต่อสู้
แค่นั้นแหละ
จบแล้วเอต้าไดยังเก่งกว่าเลย
เดี๋ยวสิ
งอนนะก็ทั้งหมดมีกี่ใบอ่ะไม่กี่ใบ1 4 5 6 7 8 9 9ใบ
9ตัว
ถือว่า
ของซับ
น้อยน้อยคน น้อยคน
<laughs> 9ใบเอง
แต่ว่า 9 9ก็อย่างว่าแหละมัน8
อันน่ะ 8 clan นะ
clan เนาะ
อืม
ใช่แต่ว่าชุดนี้ต้องมีของเก่าแล้วไอ้9ตัวนี้คือพิเศษมากคือตัวใหญ่มันเป็นหัว rare แทบไม่มี common เป็นหัว rare ขึ้นกับทุกตัวเลยตัวเริ่มเป็น
เออ
common PG เป็น double rare เป็น common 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 4ตัวหัว rare หัว rare
จะว่าไปนี่
หัว rare double
Aqua Force reprint PG บ่อยมาก
ถ้าถามว่าบ่อยไหมก็ไม่บ่อยนะถ้าเปรียบเทียบกับ
มากๆฮะ
Royal Paladin
อ๋อ
คังเอโร่อย่างนี้
โอเค อันนั้นบ่อยกว่า
นะครับ
นะไคโร่เหรอเกียบ
ล้นทะลัก
ถือว่าบ่อยกว่าโอเคก็จบไปแล้วกับ
อ้าววะ
Aqua Force
ครับผม
นะครับต่อมาก็จะเป็น clan นักรบสีทองของอำไพ
ครับ
ของเรานะครับผม
ทำไมชื่อมัน
ครับผม
โอเคนักรบสีทองของอำไพในชุดนี้ก็จะมาออกของซับ ITD นี่แหละ
โกพาลาดินนะครับ ใช่
ก็เรียกได้ว่ามี trigger ไหม2ใบก่อนแล้วกันเนาะ trigger ก่อนมี
ครับ
critical นะครับติดริเบอร์
กับ stand
กับ stand critical ไม่มีเทคอะไรชื่ออะไร Street Blade
สตี
Liberator
ลเบลด
Steel Blade
ครับลิเบเรเตอร์
Liberator อะไรนะ
ออวิล่า
อาวิล่าชื่อแม่งชื่อโกชื่อนี้ก็ไม่ชอบอย่างหนึ่งอ่านลำบาก
อ่านยากใช่ไหมอ๋อ
เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนปีกอะเหมือนปีกเหมือนลมมัน
อ่าฮะ
โอเค
อ่า
มาที่ stand แล้วกัน stand มี text
ครับ เคสเกลลิเบเรเตอร์
อ่ะโอเคเป็นหมา
ครับ
นะครับลงท้ายด้วยเกลาอย่างนี้
skill ก็คือว่าเมื่อเอา unit นี้เนี่ย
ไปไว้ใต้ deck
ไว้ใต้ deck
นะครับเมื่อ unit นี้ลงสู่ช่อง rear guard จากใน deck นะครับผมสามารถเอา
ครับ
unit นี้ไปไว้ใต้ deck นะถ้าจ่ายค่า cost นะครับก็เปิดการ์ด3ใบบนนะครับผมก็
จ่ายแล้วเปิด ครับ
search 1ตัวที่เป็นที่ไม่ใช่ตัวมันอ่ะ
อ่า
call ลง rear guard จากนั้น
ใช่
ตัวนี้ฟังนะมันจะมี2อย่างไว้ใต้ deck กับ shuffle deck คือสับ deck ตัวนี้สับ
ครับ
deck
ครับ
อ่ะโอเคตัวนี้สับ deck นะก็คือเอาง่ายๆคือถ้ามันเข้ามาจาก ในสนามจาก deck
อ่าฮะ
ก็เอามันไว้ใต้กองแล้วก็เปิดการ์ด3ใบบนเอาที่ตัวไม่ใช่ตัวมันอ่ะ
คอลงไป
call ลงไปแล้วก็ที่เหลือเก็บเข้าไปแล้วก็สับ deck
อืม
ตัวนี้สับ deck โอเค ตัวต่อมาก็เป็นเกรด0นะครับเป็นตัวเริ่มโอเคก็
ครับ
Forerunner เนาะตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ครับ โคโลนกันลิเบเรเตอร์
โคโรนากันลิเบเรเตอร์ก็หมา
ใช่หมา
โอเคนะ
skill ก็คือ เมื่อมันอยู่ในช่อง rear guard แล้ว van
ถ้า van เข้าสู่สภาพ Legion บวก 3,000 จบเป็น
ใช่ แค่นั้นแหละ boost 8,000ไม่มีอะไรเลย
boost 8,000 โอเคต่อไป Liberator เป็น
ครับ Blessing Arrow Agent ครับผม Angel
Angel นะครับก็ vanguard เมื่อ vanguard เข้าสู่สภาพ Legion อยู่นี้บวก 5,000 โอเค
แล้วก็เป็น boost 9,000 เออช่างมันเถอะ
<laughs> จะพูดทำ
ปล่อยมันไป
โอเค ตัวนี้เก่งนะครับผม Liberator
ครับผม Bright Bitcoin
ตัวนี้เป็นตัวปลด limit break ของ Gold Paladin นะครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าไปเล่นกับสายตู้เย็น แกสล็อต
อ่า <laughs> โอ้เรียกตู้เย็น
Monarch Sanctuary
อ่าโอเค
แกสล็อตหรือตัวต่างๆ ได้แบบปลดเบรกแต่ต้นเกมเลย
ใช่ครับ
นะครับผม โอเค เป็นตัวหนึ่งที่ดี
ทำให้เร็วขึ้น
โอเคครับผม ต่อมาเป็น Liberator Holy
ครับ Holy Aco
อาโค
Acolyte
ไลท์นะครับผมก็เมื่อ
unit นี้โจมตี vanguard
ถ้า vanguard อยู่ในมีในช่อง van ช่อง rear ก็ได้นะ
ครับ
ถ้ามี vanguard ชื่อ Liberator
อ่าฮะ
4 ตัวหรือมากกว่า
ครับ
unit นี้บวก 3,000 จบเป็น
บวก3,000
common
ครับ
ตัวต่อมาเป็น
ต่อมา PG
PG ครับผมติดชื่อเป็นติดชื่อ Liber แต่ว่าเป็นLight
ครับ
Formation ใช่ไหม
ครับ Liberator Andre
ก็ทิ้งการ์ดมิดจบ
แค่นั้นแหละ ก็ PG อ่ะ
ก็เป็น PG
เอาอะไรล่ะ
Twin ต่อมาครับผมก็เป็นเกรดหนึ่งเหมือนกัน
ครับ Twin Axe ครับ Twin Axe Liberator บาเซีย
Twin Axe บาเซียก็เมื่อ van เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับผมได้จาก
เมื่อ unit นี้ ครับ
deck
ครับ
ถ้า vanguard อยู่ในสภาพ Legion ทีนี้ 5,000โอเค
บวก 5,000
จบแค่นั้นเอง
แค่นั้นแหละ
แล้วก็ต่อมาครับผม Liberator Holy Wizard นะครับ
ครับผม
ก็เหมือนตัวนี้เป็นเกรด2แล้ว
ใช่
skill เหมือนกันคือในช่อง van ช่อง
เมื่อโจมตี vanguard
rear ก็ได้
และมี
เมื่อ
unit อื่นที่เป็นติดชื่อ Liberator
Liber 4ใบหรือมากกว่า
4ใบหรือมากกว่าบวก3,000
จบนั่นแหละ
แค่นั้นแหละ
นี่ตัวนี้ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายคนจะใส่
ครับ ฮะ
deck กันนะครับผม
อ๋อ
Liberator ลา
เราฟูลทัมเปเตอร์
ตัวนี้มี skill คือ auto นะครับผมในช่อง rear guard ถ้า
ครับ
vanguard เข้าสู่สภาพ Legion อ่ะคือสั่ง
อ่า
Sigmate อะไรเรียบร้อยแล้ว เปิดการ์ด3ใบจาก top deck นะครับผม search 1ใบที่ชื่อ
อืม
Liberator call ลง rear guard นะครับผมจากนั้นที่เหลือก็ไปเรียงไว้ใต้
ครับ
deck
อ่า
ก็เรียกได้ว่าเปิดปุ๊บทำ loop ได้เลย Legion นะทำ
อ่าครับ
loop ได้เลย เป็นตัวเปิด loop
เล่นกับ stand วนไป
โอ้จริงๆเล่นกับหลายตัวเลยนะ
อ๋อ
โอเค
วนไปมีบูโน่ในสนามปั๊มพลังเข้าไป
ใช่ โอเค ตัวต่อมาครับผมก็เป็นเกรด2เหมือนเดิมคือ
ครับ เนลกัน Liberator
มาแน่นอน
ครับ
นะเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับผมถ้า vanguard ในสภาพอา Legion ตี hit จั่วหนึ่งตี
ครับ
hit van จั่วหนึ่งโอเค
ใช่
และตัวต่อมาครับผมตัวนี้ก็ยังเป็นตัวเดียวกับ
แค่นั้นแหละ
TD ครับผมคืออาโกเวล
ครับ อ๋อ
นะครับผมก็ skill ก็ไม่น่า
อ๋อ
มีอะไรมาก
อาโกเวลลงเหรอ ไม่น่านะ
อาโกเวลเป็นตัวคู่ใน TD คือมันใช้คู่เดียวกันเหมือนบัตเตอร์เบกกับวิงกันกับซิงเซฟนะครับ
อ๋อ อ๋อ
คือตัวนี้ก็ skill คือลงช่อง rear counter blast หนึ่งเปิด top deck 3ใบ call หนึ่งตัวลง
อ่าฮะ
rear guard call หนึ่งตัวที่ริเบอร์ลง rear guard ที่เหลือใต้ deck
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคนะ
แค่นั้นเอง ก็คือมันคือเอาง่ายๆอ่ะคือ TD อ่ะถ้าซื้อจริงเปิดเอาเบอร์ซีวาลกับ trigger
โถ
แค่นั้นแหละ
แต่พอซิวาลก็ได้ใช้ไง
เพอร์ซิวาลมันใช้ไงใช้เพราะว่ามันใช้เป็นเพอร์ซิวาล4ในชุดในช่วงแรกแล้ว Permanent Call 4 แล้วพอ
อ่าฮะ
Permanent Grand มาก็ไปใช้ Permanent Grand 4 เพอร์ซิวาล2 Permanent Call 2 ประมาณนั้นเพราะว่ามัน
ประมาณนั้น ยังไงก็ต้องใช้นั่นแหละ
เริ่มใช้ โอเค มีคู่เจี๊ยดลองให้อีกคู่หนึ่งนะครับชุดนี้ก็เป็น
ครับ เป็น Shower Liberator นะฮะ
ชื่ออะไรนะ
เทเฮิร์น
เทเฮิร์น ก็เมื่ออยู่นี้ลงช่อง rear guard จาก deck นะครับผม ถ้า Vanguard อยู่ในสภาพ Legion นะครับ เลือก2ตัวบวก3,000
ครับแค่นั้นแหละ
แต่จริงๆอ่ะมันมีตัวใช้ง่ายกว่านี้นะ แต่มันไม่ใช่คู่ Legion ถ้าจำได้ก็คือเป็นตัวอีผู้หญิงเล่นพิน เล่น half อ่ะที่ผู้หญิงเล่น
อ๋อ
half ลงมาเลือก 2ตัวบวก3,000ติด
อ่ะฮะ
Liber เหมือนกัน
โอเคต่อมา
ตัวนั้นน่าจะใช้ง่ายกว่า โอเค ตัวนี้ทีนี้ถึงเกรด3เป็นตัวหลักแล้ว
ครับผม
ที่เกือบจะเก่งที่สุด
เออ
แต่ว่าจะมีร่างต่อจากนี้ของมันอีกร่างหนึ่งนะครับผมกันก็คือ
เก่งกว่า
Blue Flame Liberator Prominent Claw
ครับ ครับผม
นะครับผมก็คู่กับ Arbovel ก็คือใช้คู่เจียนคู่เดียวกันเลย
นั่นแหละ
นั่นแหละครับ ที่ผมบอกว่ามันถึงจะ reprint ในบล็อกอีกรอบนึง โอเคนะครับ ก็จะมีเทคอยู่ 2 อย่าง
ครับ
หลักๆ เอาเทคล่างก่อนเนาะ Active
อ่า
ในช่อง Vanguard ครับผม Counter Blast 1เลือกแล้วก็
ครับ
retire rear guard
retire rear guard หนึ่งตัว
1ตัวเปิดการ์ด4ใบ
จาก top deck
ครับผม
แล้วเลือกการ์ดที่ติดชื่อ Liberator นะครับ
call ลง rear guard
call ลง rear guard ในสภาพ
ที่เหลือก็ไปมันมีในสภาพด้วยเหรอ call ลง rear guard
อ๋อไม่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 
ที่เหลือ call ลงปกติแหละ
อ่า
และที่เหลือก็ไปไว้ใต้ deck
ไว้ใต้ deck
นะครับผม โอเคถ้า skill นี้ใช้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn
ครับ
แล้วก็มี skill ตอน Legion แล้วนะครับผมเป็น auto Vanguard นะครับผม
อืม
ถ้ามีการ์ดที่ชื่อเหมือนกับแวนตัวในตัว Vanguard ลงสู่ช่อง rear guard จากใน deck นะครับ
ครับ
ถ้า Vanguard อยู่ภาพ Legion unit นี้บวก3,000บวก1 cri จนจบ turn
อ่า
ก็เรียกได้ว่าหาไม่ยากว่าถ้าจะวน loop กันได้เก่งขนาดนี้ deck นี้
ใช่
เพราะว่ามันมีทั้งโซลอนทั้งอะไรหลาย ๆ อย่าง
ช่วยกันวนวนไปเรื่อยๆ
ช่วยกันวน
รู้สึกว่าช่วงนี้มีแต่คนหาโซลอน
วนไป
ใช่โซลอนก็หาจาก BT 15นะครับสำหรับคนที่อยากรู้
ครับผม
ต่อมาครับ Liberator
ครับเฟเธอร์ไลออน
Feather ออนขนสิงโต
เดี๋ยวสิ
ไม่ใช่เฟเธอร์มันขนนก
ไม่ใช่ เออ
ก็ lion สิงโตปะล่ะ
เออช่างมันเถอะ skill นะครับ
ยาสิเป็นยา
ไม่ใช่
โอ้ย skill มันไม่มีเลยเลย soul blast หนึ่งเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายพลังบวก3,000
เออแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
ต่อมาครับผม
ยืนหมื่นอีกต่างหาก
โอเคต่อไปเป็น Legion อีกตัวหนึ่งก็เป็น อันนี้คู่กับตัว
ครับผม
T12นะครับ ตัว T12ถามมาหาจากไหน
อ่า
TD นะครับ
ทีดีครับผม
ก็เป็นอะไรนะโลคอนเนาะโล
โลคอนโลกาวิตี้เปล่า
ไม่ใช่ ฟาวลอนฟาวลอน
ไม่ไอตัวนี้ชื่อ
อ๋อโลคัสลิเบเรเตอร์นะครับแอคเคพีเอส
โลคัส เนี่ยชื่อไม่ชอบชื่ออย่างนี้แหละ โอเคก็คู่กับฟารอนนะครับ
ครับ
ตัว T12ก็มี skill ง่ายๆครับถ้ามีตัวอยู่ในคอลัมน์เดียวกับมันบวก 3,000แล้วก็
อืม
skill active เมื่อ Legion แล้วก็ counter blast 2ถ้ามีการ์ด counter blast 2การ์ดที่ชื่อริเบอร์ด้วยนะ
ครับ
ถ้า unit นี้อยู่ใน
มีจำนวนสี่ใบหรือมากกว่าบวก5,000บวกคิแค่นั้นแหละ
ข้ามๆไปเถอะตัวเนี้ย <laughs> โอเค
คู่รองไงคู่รอง
โอเค
ไม่อะ
มันเป็นคู่ร้องรองอ่ะมันมีสามคู่
ร้องรองเลยอะ คู่หน้าที่ที่เก่งกว่า
อันนี้มันมีสามคู่ ไม่จริงๆ คือในชุดนี้จะมีแค่สามคู่
อ๋อ
คือถ้าเป็นตัวหลักนะถ้านับแค่ตัวหลัก
อืม
แล้วตัวต่อมาครับผมก็เป็นมูลาซาเมะ
ครับ ครับมุราสเมะลิเบเรเตอร์
อ่านอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
โคอิลคอย
คอย
คอยคอย
ก็คู่กับตัวที่ ลงมาจากกองแล้วก็ชี้2ตัวบวก 3,000 นั่นแหละ
ใช่ใช่นั่นแหละ
แล้วก็มี skill 2อย่างครับตี van บวก 2,000 แล้วก็มี
อืมครับ
skill หนึ่งก็คือ counter blast 2เลือก
Counter blast 2 เลือกการ์ดหนึ่งใบที่ชื่อเหมือน vanguard
ดิสมันครับทิ้งไป
ทิ้งไป
เมื่อ vanguard นี้เข้าสู่ทัพ legion ครับเปิดการ์ด4ใบบนนะครับผมก็
ครับ
call การ์ด2ใบจาก4ใบนั่นแหละที่เหลือก็ไปไว้ใต้
ใช่
deck
ครับ
นะครับผมแล้วก็ unit 2ตัวนั้นบวก
เย่นี้
5,000 จะจบ turn
แค่นั้นแหละ
ก็เรียกได้ว่าเติมสนามบวกพลังนิดหน่อย
เติมสนาม
นิดเดียวจริงๆไม่เยอะ
นิดเดียวเลยบวกแค่5,000ต่อมา
ต่อมาก็เป็นตัวสุดท้ายของเราแล้ว
Spearline Liberator Valius
มาริอุสก็
skill นะครับ counter blast 1เมื่อมี rear guard ที่ชื่อเหมือนมัน ฮะ
ฮะอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเมื่อมี rear guard name ไม่เหมือนกัน
อ๋อ ไม่เหมือนกันเออ5 ตัวหรือมากกว่าบวก10,000
5 ตัว ใช่แค่นั้นเอง
เป็น skill ในช่อง van นะฮะแล้วมันก็ยืนหมื่น
เป็น 20,000
ครับเพื่อ ช่างมันเถอะ <laughs> ปล่อยมันไป
ก็คือเอาง่ายๆคือต้อง rear guard ทั้งหมดต้องชื่อไม่เหมือนกัน
เออ
นะครับผมโอเคมาถึง clan Gold Paladin เราก็ให้บทสรุปของมันกันหน่อยแล้วกัน
ครับ
clan โค
โก
พาลาดินในครั้งนี้นะครับผม
จะไถ่ชีวิตโคใช่ไหม
ก็จะเน้นไปทาง ชุดที่แล้วจะเปิด top deck ทีละใบทีละใบทีละใบในหมายถึงในภาค3นะ
อ่าฮะอันนี้เปิด อ่าฮะ
แต่พอมาถึงภาค4ปุ๊บจะกลายเป็นการเปิด top deck ทีละ3ถึง4 3ถึง 4 3ถึง4เพื่อหาตัวที่มีโอกาสจะได้หาตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ
call ลง rear guard
ใช่เปิดได้มากขึ้นนั่นแหละ
แล้วก็ ใช่แล้วก็มี skill การต่อเนื่องของการทำ combo กับชุดเก่า
ปั๊มพลังได้ด้วยนั่นเอง
ใช่หลายๆคนอาจจะถามถ้าผมไม่มีชุดเก่าอย่างบูโน่ทัมเป็ตโซลอนผมทำไงก็มันเล่นได้ครับแต่มันไม่เก่ง
อืม
ไม่ได้เก่งขนาดเนี้ยไม่ได้ว่าไม่เก่งอย่างแบบไม่ได้เก่งเลยนะคือมันก็เก่งแต่ว่ามัน
ก็เก่งอยู่แต่ว่า ไม่
ยังไม่พอ
มัน
ไม่พอ
มันไม่สุด
ยังไม่สุด
ถ้าจะทำให้สุดคือมันต้องมี3อย่างคือโซลอนทัมเป็ตแล้วก็บูโน่
ครับหาเลยครับวิธีเก่า
แค่นั้นเอง ก็ใครอยากได้ก็ซื้อครับ PT ยังมีขายอยู่
ๆครับตามงานแข่ง
นะครับ ตามงานแข่งตามงานใหญ่เขาจะมาขายโอเคทีนี้เราจบกับโกพาลาดินไปแล้วนะครับผมก็ต่อมาจะเป็น
ครับผม
clan สีน้ำเงินที่ชาติหนึ่งก็ออกทีเหมือนเดิมนะครับผม
ออกภาคละครั้ง
ออกภาคละครั้ง
เหมือนพวกหุ่นยนต์ที่ผมเล่นนั่นแหละ
ดีมาก จำได้ว่าภาคที่แล้วออกสี่อยู่นะโนวา
อ๋อ
อุ้ยตั้งแต่ภาคแรกจนภาคสามเลยมั้ง
ออกประจำอ่ะ
ออก
ออกซะเถื่อนเลย
โอเค มาถึงงานของเราดีกว่านะครับผม
หมายถึง Dimension
อันน
เศร้าใจ
ี้
โอเคครับผม
คือ แกรนบูนะครับผม
ครับแกรนบู
ตรงกลางออกสีน้ำเงินไม่ใช่
โจรสลัดนั่นเอง ไม่ใช่
<laughs> โจรสลัดของเรานะครับผมในชุดนี้ก็จะมีการกลับมาของโจรสลัดนะครับผมเป็นการปลุกผี
ครับผม ครับ ใช่ ปลุกผีของจริง
<laughs> ป ลุกผีของจริงเลยนะครับผมก็เรียกออกมาจากหลุมได้เราเลยเรียกว่าปลุกผีโอเคนะผมในชุดนี้ถามว่าเล่นได้ไหม
ครับ แวมไพร์อะไรอย่างนี้
บอกเลยว่าเล่นไม่ได้ครับ
เล่นไม่ได้ครับขาดฮิวขาดนู่นขาดนี่
ขาดเยอะเลยแหละนะครับ
ต้องคนมีของเก่าเท่านั้น
ครับ ต้องมีของเก่า
ต้องคนมีของนะครับซื้อเพลงมาไม่ใช่ โอเค
PG มีแค่ควินวอลด้วยไม่มี PG
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
นะครับ
โอ้ขาดเยอะ
ขาดเยอะอะต้องมีของเก่า
ขาดเยอะขาดเยอะเกินไป
เป็นของเสริม
ต้องเป็นตั้งแต่ของอันแรกด้วยมั้ง
ต้องเป็นตั้งแต่ของชุด2เลยอ่ะ คือ
อืม
ใช่
ต้องชุด 2อย่างต่ำ
ของ BT 2เลยอ่ะ
2 63มันต้องมีหมด
อืม
โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ตัวเริ่มกันเลยครับผม
ครับ
ตัวเริ่มในชุดนี้มีใบเดียวนะครับผม
ไทนอตกริสนะครับ
เป็นผีนะครับ
ครับ skill นะครับเมื่อ vanguard ในสภาพ Legion เนี่ยสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดที่อยู่ใน drop zone call ลงช่อง rear guard
ถือว่าดี
ครับเอามันจะเข้า
จัดว่าแจ่ม
soul แหละแล้วก็ขุดจากในหลุมมาลง
ใช่ เปลี่ยนตัวได้เปลี่ยนตัวได้
ใช่
จัดว่าแจ่มนะครับสำหรับเล่นสาย Legion และในชุดนี้ก็จะมี trigger ให้3แบบคือ draw คี
draw คี stand
stand แต่ stand จะมี
stand ก็จะมีเทคด้วย
text performance เหรอ
ครับ performing zombie นะฮะ
performing zombie
skill ก็คือเมื่อ unit นี้ลงในช่อง rear guard เปิดการ์ด10ใบจาก top deck 10ใบนะ
search
search การ์ด1ใบแล้วก็โชว์ให้ผู้แข่งดูเอาลง drop zone
แล้วก็เอาลง drop
แล้วก็จากนั้นสับกอง
แค่นั้นเอง
ก็คือ search ตัวลง drop อะ
มันจะเหมือน skill กับ ไอตัวหน้าโจรสลัดตัวเล็กอะที่เป็นตัวเริ่มมาก่อนคล้ายๆกัน
อ่ะฮะ อ๋อ
แต่ว่าไอ้นี่ลงได้แล้วก็มันก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีมันเอามาให้ซามูไรกินได้
อืม
คิดในแง่ดี
ต่อมานะครับอาร์แมนนะครับ
นะครับผม
skill นะครับเมื่อ unit นี้ลงในช่อง rear guard จาก drop zone พลังบวก3,000
ก็จริงๆ skill เชิงเนี้ยมันออกมาครั้งหนึ่งตอนที่บล็อก13จะเป็นเกรด2ตัวเขียวๆ
อืม
พื้นเขียวตัวน้ำเงินไม่ใช่ตัวเขียวๆ
อ่ะฮะ
ไอตัวนั้นก็จะ skill เหมือนอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
ก็คือบวกพลังลงมาบวกพลังเนาะที่ทำให้เราบวกพลังใน3,000เป็นตี12ในตอนนั้นนะครับชุบมาตี12
อ่ะฮะ โอเคต่อมาบูทันเชดตัวปลด limit break
ก็ ใช่เป็นญาติกับ Rune Shade แน่นอนนะครับ ชื่อขนาดนี้นะครับผม
ครับ <laughs> ถือดาบเหมือนกัน
ก็ ตัวปลด limit break หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่ามันปลดยังไงนะ
ก็คือว่าถ้ารี
เดี๋ยวเราพูดไปตอนต้นคลิปแล้ว
เออ
พูดอีกทีก็ได้ ก็คือถ้าเรามี damage ไม่ถึง 4 เรามีตัวนี้อยู่ในสนาม
ไม่ถึงสี่
มันก็ทำให้เราใช้ limit break ได้ตลอด
กลายเป็น damage ใช่แต่เฉพาะ limit break สี่
เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยกให้กันแล้วกันถ้าอยาก
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอของ
ยังงงๆอยู่เนาะ
เดี๋ยวเราของมาก่อน
มาก่อนแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่องนี้กันอีกที ต่อมาครับผม
ครับเควินเชดครับผม
เชดอีกแล้วนะครับผมเป็นญาติกับ
ครับผม
Rune Shade เหมือนเดิม
skill ก็คือเมื่อ unit นี้ boost ให้ vanguard ที่อยู่ในสภาพ Legion บวก4,000ก็คือ boost หมื่น Legion นั่นแหละ
ดีมากครับผมครั้งที่แล้ว boost แล้วต้องโม่ออกไป2ใบ
มีทุก clan เลย ใช่คราวนี้ไม่ต้องแล้ว
แทบจะกรี๊ด
ครับผมต่อมาครับ
โอเค
Quintet Wall
เป็นลีฟอะไรนะ
ฮะ
ลีฟเบนชีอ่ะ
ครับลีฟเบนชี
ก็คินเดดวอลนะครับไอ้คินเดดวอลแค่นี้ถือว่าแจ่มอยู่เรื่องโม deck
ใช่
นะครับ
คุ้มมากไม่
จริงๆอ่ะถึงยุคนี้ผมมองว่า Rune Shade ก็ไม่จำเป็นแล้วเพราะผมเล่นล่าสุดชุดล่าสุดมันก็ไม่ใส่ rune แทบจะไม่ใส่ Rune Shade แล้ว
อ่าฮะ
แทบไม่โม่ด้วย
ไม่ได้ใส่
โอเคต่อมาเป็นขาคู่เจื้อนอีกคู่นึงนะครับผม
ครับดากอนอันเดสนะครับกูลดากอน
ก็เรียกได้ว่าเมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard นะเป็น text auto
ครับ จาก drop zone
นะ ครับจาก drop zone เนี่ยนะก็ จะได้จะจบ turn นะครับจะได้ text auto rear guard เมื่อ
ครับ
unit นี้โจมตีฮิตนะครับผมก็เลือก retire rear guard ฝั่งตรงข้ามได้1ใบนะครับผม
อ่า
โอเคครับผมก็มาถึงเกรด2ตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับผม
อ่าฮะ
Pirate Bell
Pirate Bell
อะไรนะ
Canot Blanche
ก็เป็นคู่เจียนอีกคู่นึงนะครับผม skill
ครับ เป็น skill ใช้จากใน drop zone นะ
แหมเออใช่
วงเล็บก่อนว่า drop zone ข้างหน้า
Counter Blast 1ครับ ถ้า van อยู่ในสภาพ Legion
สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย call ตัวนี้ลงช่อง rear guard
เออแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละขุดมันออกมา
โอเคมาถึงเกรด3เกรด3ชุดนี้มี2ใบเองนะครับถือว่าน้อยคู่แรกก็คือ
ครับผม Witch Doctor of Death 4
วิท เดส4ด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็ชื่ออันนี้อะไรนะ
Negoball
เดโกบร
Negoball Ball Ball
บรด้วยนะโอ้โห
BOLT Ball
ก็คู่กับ
ครับ
ดากอนอันเดส
ครับกูนดากอน
นะครับ กูนดากอนก็ skill ล่างก่อนละกัน
อ่ะ
ถ้ามีตัวในคอลัมน์เดียวกันของมันก็บวก3,000 ปกติ
ครับ ใช่
แล้วก็มี text auto ครับผม
ครับผม
Counter Blast 1นะครับ เมื่อ unit
เลือก
แล้วก็เลือก retire unit 1ตัว
ใช่
ครับผมแล้วก็
เมื่ออย่างนี้โจมตี vanguard และถ้าอยู่ในสภาพ Legion สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดหนึ่งใบจาก drop zone call ลงช่อง
call ลง rear guard
rear guard
ใช่ก็เรียกได้ว่าเพิ่มจำนวนครั้งในการตีได้เอามาทับหัวกันได้นะครับผม
ครับ ประมาณนั้นแหละ
โอเคมาถึงตัวสุดท้ายครับ
ครับ
อะไรนะ
Young Pirate Noble นะครับพินอตนัว
เป็นตัว
ครับ
คล้ายๆพวกไนมิด
อ่า
นะไอเป็นแบบโจรสลัด
แวมไพร์แวมไพร์
แวมไพร์โจรสลัดแวมไพร์อ่ะ
โจรสลัด
เออประมาณนั้น
อืม
ดูเทคล่างกันก่อน
โอเค
เทคล่างนะครับเลือก rear guard หนึ่งตัวแล้วก็ retire
และ retire นะครับ
ครับ
เมื่ออยู่ในนี้
unit นี้โจมตี vanguard สามารถใช้ cost ถ้าจ่าย unit นี้ได้รับพลังบวก5,000
จนจบการต่อสู้
ก็คือ retire ไว้ใช้ skill แหละ
ใช่ก็
เออ
มันจะมีผลต่อเนื่องของตัวอื่นมาเวลาชุบกลับไปกลับมา
ใช่ใช่ใช่ต่อมาครับ skill ที่สอง skill
skill ตอน Legion แล้วนะครับนำการ์ดนำ
skill ตอน Legion นะครับ สามใบจาก top deck ลง drop zone เมื่อ unit นี้ทำการ Legion สามารถใช้ cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดหนึ่งใบจาก drop zone call ลงช่อง rear guard
ใครคิดภาพไม่ออกก็คิดถึงโคคิวทัส reverse แต่ไม่ต้องล็อก
ครับก็คือ มันคือโม่สามใบ
โม่3 call 1
ลงหลุม แล้วก็ call หนึ่งตัว
จริงๆมัน call ไปที่โม่ก็ได้นะ
อ่าฮะ
ถ้าคิดในแง่ดีแต่มันไม่บวกพลังโคคิวทัสมันบวกให้
ใช่
3,000 แค่นั้นเอง
ประมาณนั้น
อืม
นะครับผมก็ไปชุบตัวอื่นๆมาได้
ก็อยากให้ Vanguard re ออกมาให้เล่นเสียสักหน่อยก็ยังดีนะครับ
ก็
คนเล่นน้อยเกินแกมบู
ถามว่าแกนบูอ่ะมันเป็น clan รองที่รอง
ลอง
ใช่
ลอง
ของไม่ค่อยจะมี
ของไม่ค่อยจะมีแต่ว่าถามเป็น clan หนึ่งที่สนุกนะผมมองว่ามัน
เล่นสนุก
คิดเยอะมันเล่นมันคิดเยอะแต่เล่นสนุกคล้ายๆเกสเนเจอร์
อ่าฮะ
มันก็เล่นสนุกดี แต่หาของยากไปหน่อย
ใช่ครับผมคล้ายๆพวกเกสเนเจอร์พวกอะไร
ใช่
เพราะคนที่กลับมาเล่นก็
อย่างนี้ได้
ไม่รู้จะเอามันไปไหนดีเนาะ
ใช่
ทำออกก็น้อย
ก็
02
ชุบเรียกได้ว่าชุบแล้วกัน
ใช่ชุบ
ชุบได้ดีขึ้นแล้วก็แวนก็ตีถ้าถามว่าโดดเด่นไหมไม่โดดเด่นเหมือนเดิม
ไม่โดดเด่นเท่าไหร่
นะครับในสายตาผมก็มองว่าก็เท่าเดิม
ถ้าชุบเยอะๆจะถึงจะอร่อยใช่ไหม
ใช่ครับผมชุบแป้งแล้วก็ไปทอดไม่ใช่โอเคมาถึงแค่สุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะครับผมก็ผมจะขอกระโดดไปอ่านแคนที่น้อยๆก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่ ครับผม อ่าได้
คือนารุคามินะครับผมนะแคนหลักผม
แคนหลักแคนหนึ่งของเรานั่นเอง
ครับผมแคนหลักนะครับเด็กเยอะมาก
ครับผมก็
โอเคในนารุคามิชุดนี้ก็ยังเป็นติด Brawler แล้วก็มี
ครับ
Eraser โผล่มานิดหน่อย
ใช่
นะครับผม
ก็จะมีการเพิ่ม trigger
trigger ให้1ใบคือ draw trigger ไม่มี
ใช่
text แต่ว่าติด Brawler เป็นอะไร Heavy
Heavy Tailor Dragon
เลอร์ดากอนโอเคโอเคกับแล้วก็มีตัวเริ่มไหมตัวหนึ่งครับผมเป็นบอลเลอร์วอล์ก
ครับผม
นักเคิลดากอน
Wall Knuckle Drago Kid นะครับ
เดี๋ยวกูคิด
skill นะครับเมื่ออยู่ในนี้ boost และถ้า
rear guard ฝั่งตรงข้ามไม่มีอ่ะในแถวหน้า
ไม่มีเลย ในแถวหน้าบวก 3,000 ก็คือ
unit บวก 3,000
boost 8,000นั่นแหละ
ใช่คือเขาบังคับให้แถวหน้าลงอ่ะแหละ
ครับ ประมาณนั้น
โอเคต่อมาก็เป็นตัวนี้เป็น Eraser นะครับผม
ครับผม
อะไรนะชื่อ
X h e m Drago Kid
ตัวปลดเบรก
เป็นตัวปลด limit break
โอเคอันนี้แต่ว่าที่มันติด Eraser เพราะว่ามันไม่มีตัวอะไร Brawler ที่ติด limit break
ใช่
นะครับผมโอเค
ใช้กับ Eraser ดีกว่า
ใช่ครับผมก็ต่อมาก็จะเป็น
ครับผม Sturdy Fist Bowler นะครับ โทโคน
ก็ skill เหมือนตัวเริ่มตัวเมื่อกี้ครับถ้าแถวหน้าไม่มีตัวใน
โทคอน ครับ
four round แถวหน้าเลย
ครับ
ฝั่งตรงข้ามไม่มีแถวหน้าเลย
ถ้าแถวหน้าไม่มีเลยบวก3,000
ใช่
แค่นั้นแหละ
ต่อมาก็เป็นขาคู่เจี้ยนครับ
Big Bang Slash Buster นะครับ
ผม ก็ Brawler Big Bang Slash Buster
ครับผม
โอเคก็ถ้ามี2 skill นะตัวนี้ก็คือเป็นคู่เป็น cross ride ของ Big Bang ตัวที่แล้ว
ครับ
ก็จะ skill จะง่ายๆครับผม2 skill skill แรกคือถ้า vanguard เราชื่อ Big Bang Knuckle ในชื่อนะครับผม unit บวก 2,000 จนจบการต่อสู้
ครับ skill ที่2
ก็ถ้า vanguard เราชื่อ Big Bang Knuckle เหมือนกันนะครับโจมตีฮิตนะครับ
unit นี้บวก 3,000
บวก 3,000 นะครับผมก็ มันไม่ได้บวกแค่ 3,000 นะมันบวกครั้งละ 3,000
ใช่
อืม
hit 6ตัว ก็บวกไปดิก็บวกไปตัว
ก็ตามนั้น
3,000 6 ครั้งคูณ6ไป18 ง่ายๆใช่มันคิดต่อครั้ง
คิดต่อครั้ง ย้ำว่าคิดต่อครั้ง
ใช่อ่ะตัวต่อมาเป็น
ครับผม
Brawler ครับเป็นเกรด2อีกตัวหนึ่ง
Spirit Bowler นะครับ
ก็มันถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีแถวหน้าก็บวก
โคชิน
3,000
ครับ
โอเคก็มาถึงตัวสุดท้ายของ clan สุดท้ายของเราในวันนี้เนาะก็เป็น
ครับผม
Big Bang นะครับ Brawler Big Bang Knuckle Buster นะครับผมก็เป็นคู่
Bowler Big Bang Knuckle Buster
Legion ก็มีความพิเศษหลายๆอย่างตัวนี้นะเป็นคู่ Legion กับ Brawler Big Bang Slash Buster นะครับผม
อ่าฮะ
ก็เรียกได้ว่าตัวนี้มันเป็นตัวเดียวในภาค Legion ที่มันมีการ cross ride เกิดขึ้น
ครับผม
เรียกได้ว่าเก่งมากก็ cross ride กับ Brawler Big Bang Knuckle Dragon นะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นตัวของบล็อก16แหละ
อ่า
นะที่เป็นชุดปลาที่เก่งกาจ <laughs> โอเค
โถกล่องภาษาไทยพิมพ์ผิดนะครับ
โอเค แล้วก็
อ้าวมาเข้าเรื่องกันต่อ
เขาเรียกกันต่อแล้วกันเนาะก็ถ้ามีตัวมันบวก 2,000 อะไรแล้วเขาบอกอุ้ย cross ride นี่มันไม่ช้าอีก turn นึงหรอ
ไม่ครับ
นะมาเรามาดูที่ skill มันดีกว่าเราจะรู้ว่ามันจะไม่ช้านะครับมันมี
มาดู ใช่
skill skill หลักของมันคืออย่างนี้ Active ในช่อง
อ่ะฮะ
Vanguard Counter Blast 1ครับและนำการ์ดที่มีชื่อ Big Bang Knuckle ในการ์ดนะครับจากมือเรา
บิ๊กแค่ Big Bang Knuckle เฉยๆนะ
ใช่แค่ Big Bang Knuckle คือ2ตัวนี้มันติด Big Bang Knuckle หมดไง
ใช่
เอาจากในมือเราอะเข้าไปสู่ soul
ครับ
นะครับผมถ้า Vanguard อยู่ในสภาพ Legion นะผมจะจบ turn unit นี้จะบวก 5,000 และได้รับ text continue
ก็คือว่า
ในช่อง Vanguard นะครับผม
ครับ
ก็เรียกได้ว่า cross เลยแหละกด skill ปุ๊บ
ใช่
cross ได้เลยแหละ โอเคนะผมก็จะ skill มันก็คือถ้าอธิบายกันง่ายๆก็คือมันจะล็อกเป้าหมายฝั่งตรงข้ามทั้งหมด4ตัว
ครับ
นะครับไม่เกิน4ตัวหรือน้อยกว่าก็ได้นะครับมันคือไม่เกิน4ตัวนั่นแหละ
อ่าฮะ ใช่ใช่
และโจมตีได้พร้อมกันความพิเศษมันอยู่ยังไงคือมันโจมตียาลามยันแถวหลังได้ในการโจมตีเป็นครั้ง
มันต่อยทีพร้อมกันสี่ตัวเลย
ใช่ครับผม
ตูมเดียว
ตู้มเดียวคือถ้ามีรอเร็วอยู่ข้างหลังหรือเล่นโกมีบูโน่อยู่ข้างหลังก็2-3ตัวนี่ก็คือกระอักเลือดตายหมดนะครับต้องปา PG ใส่ข้างหลัง
ต้องปา PG ใส่
นะครับผมก็มันเป็นความพิเศษของ นารุคามิแล้วกัน
ครับ
และไอ้สายเนี้ยมันก็เก่ง แล้วมันก็เป็นสายหนึ่งที่ ไปต่อยอะคอฟอสได้อะ
ใช้ได้ยาวๆด้วย
ใช่อะคอฟอสชอบหลบไปอยู่ข้างหลังอะ
อ่าฮะนี่ก็ต่อยตามไปข้างหลังเลย
แล้วต่อยลาม ใช่ครับผมต่อยตัวสำคัญตัวจำเป็นสำหรับบาง clan ได้ด้วย
อ่าฮะ
นะครับผมแล้วก็ อนาคตอันไม่ไกลไม่ไกลนี้ก็จะมีตัว support ออกมานะครับผมนั่นก็คือเป็น
ครับ
stride ของมัน
สไตล์ของตัวมันนั่นแหละ
แล้วก็ผมถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีเทคที่ทำให้สามารถชกได้6ตัวพร้อมกัน
ว้าว
ก็คือ
โหดร้ายที่สุด
ระเบิดตี้
ต่อยทั้งบอร์ดอะ
ต่อยทั้งบอร์ด
ระเบิดตี้ นะครับ
ตายยกตี
ตายยกตี้
ตายยกตี้
ตายยกตี้นะครับ
ก็คืออย่าง clan
ใครมีใบชุบกูที
อย่าง clan
ทุกทีมีใบ
อัลคอฟอส
พวกพึ่งบอร์ดอะ
โนวา
โนวา
ไปหมดอะ
ไปหมด
ไดเมนอย่างเงี้ยลงรอเร็วใช่ไหม
นั่นแหละครับแล้วก็ช่วงนั้นก็รอแล้วโดนลิติกพอดีด้วย
รอแล้ว
รอแล้ว
รอเร็วรอเร็วรอเร็วอย่าเพิ่งรอแล้ว
รอแล้ว
โอเคนะครับผมก็
รอแร่เลย
หมดไปแล้วสำหรับครึ่งแรกนะครับผมเราจะแบ่งเป็น 2คลิปนะครับคลิปแรกวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ
ครับผม จ้ะ
ครั้งที่แล้วก็เป็นครั้งหน้าก็เป็น part ต่อไป
ถ้าเราทำ ไม่แบ่งนี่ก็เป็นชั่วโมงอะครับ
ถ้าไม่แบ่งก็อาจจะเป็นชั่วโมงก็ขอเป็น2สัปดาห์แล้วกันสำหรับพวก PT มันจะเยอะจริงๆนะครับผมมัน100กว่าใบอ่ะครั้งละ50แล้วกันเนาะ
อ่ะฮะ ครับ
โอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม talk ของเรานะครับผมถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe หรือจะพูดคุยอะไรก็ใต้คลิปนะครับผม
ครับผม
สุดท้ายนี้ขอบคุณร้านซีจาไม่กับมาท่าชนะคุณลุ้นเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ